ครับ มื้อนี้กะอยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะอยู่สวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับ ตอนนี้เฮากะอยู่ต่อหน้ารถแม็คโครนะครับ บ่าวโก้นะครับ รถแม็คโครบ่าวโก้มาจัดการให้นะครับเด้อ อันนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นบ่อกระจับนะครับ ข้างๆ บ่อกระจับเฮาสิปลูกกระท่อมนะครับ ประมาณ 100 กว่าต้นนะครับ ปลูกกระท่อมที่เขากำลังฮิตๆ กันนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นป่าอ้อย 30 ไร่ผมเก่านะครับเด้อนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ้อย 30 ไร่ผมนะครับเด้อ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปปลูกข้างกันคลองไอ้ไส้ไก่ที่ว่าอยู่ป่ามันผมนะครับ แต่ว่าขุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมไปถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ที่ว่าขุดเสร็จมื้อวะ เสร็จมื้อนี้แหละครับ ขุดอยู่มื้อครึ่งนะครับเด้อ กะยาวประมาณ 50 เมตรได้อยู่ติ อันนี้เป็นอ้อยน้ำคั้นนะครับ ที่เขาปลูกเอาแนวไว้นะครับ ประมาณ 30 กว่าหลุมนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปปลูก ฝนลงก็จะไปปลูกข้างหน้าพุ้นอีกนะครับ อันนี้ผมก็ได้พลิกโฉมนะครับ พลิกโฉมเป็นหม่องบ่อเลี้ยงกระจับนะครับ ใต้บ่อกระจับอาจจะเป็นพวกปลาค่อ ปลาหมอไปจังซี่นะครับ แต่ว่าปลากินพืชผมสิบ่เอาลงนะครับเด้อ บ่อกระจับนะครับ อันนี้ผมได้พลิกโฉมเป็นบ่อกระจับ ให้มันตื้นนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนะพวกผมเลี้ยงในคลองมันลึกนะ มันเก็บยากนะครับ บัดทีนี้ผมพลิกโฉมไฮ่นานะครับ ก็คือสามารถเฮ็ดนาได้พร้อมนะครับ บ่อหม่องนี้ เพราะว่าผมสิบ่เฮ็ดลึกนะครับ แล้วข้างๆ ตรงนี้นะครับ ผมกะสิมีพันธุ์กระท่อมนะครับ มาปลูกทั้งสองขอบนอกกับขอบในนะครับเด้อ ซึ่งผมเอาพันธุ์มาแล้วนะครับ กระท่อมนะครับ ต้นหนึ่งประมาณ 30 เซนได้นะครับ พันธุ์กระท่อมนะครับ ที่ผมสิเอาปลูกนะครับ ที่สิขุดบ่อเสร็จนะครับ พอดีช่วงนี้ก็นี่ครับ หน้าฝนเริ่มเข้ามาแล้ว ฝนก็ตกเรื่อยครับ สามสี่เทื่อแล้ว นี่เฮาสิพลิกโฉมนะครับ ให้มันเป็นบ่อกระจับนะครับ แล้วก็ใต้บ่อกระจับก็สิเป็นพวกปลาบ่กินพืชนะครับ ก็เช่น พวกปลาค่อ ปลาหมอชุมพรนะครับ ปลาทั่วทีปทั่วแดนคือเก่าแหละพี่น้อง นี่ครับ ไอ้คลองอันนั้นเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ ตัวนี้กะนี่แหละกำลังพลิกโฉม สมัยแต่ก่อนผมก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งบักแตงโมอ่อน ทั้งบักแตงกวา ทั้งบักถั่วครับ ทั้งบักเขือนะครับ สารพัดนะครับ แล้วก็เฮ็ดนาพร้อมนะครับ แต่ว่าเฮาสิเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับเด้อ สิเปลี่ยนโฉมให้มันเป็นบ่อกระจับ แล้วก็สิเป็นบ่อปลาเป็นในโตนะครับ แล้วรอบบ่อก็สิเป็นทางคนย่าง แล้วก็สิปลูกกระท่อม ต้นกระท่อมก็เตรียมไว้แล้วครับ 100 ต้น จักสิพอบ่พอนะครับเด้อ เพราะว่าผมสิปลูกไอ้ข้างนอกข้างในนะครับ ฝั่งละต้น ระยะห่างก็ประมาณ 4 เมตรนะครับเด้อ อาจสิพอนะครับ อยู่นี่ก็ประมาณไร่หนึ่งได้บ่บ่าว ไร่หนึ่งแต่ว่าโดนหรอกพี่น้อง กะมื้ออื่นพุ้นละจังสิบ่แล้วก็เกือบแล้วนะครับ แต่งเติมไปเรื่อยนะครับ จากเริ่มต้น พอจะเริ่มต้นแล้วพี่น้อง มันก็ค่อยๆ นะครับ เสริมไปเรื่อย อันนี้คืออ้อยนะครับเด้อ อ้อยตัดออกเอาแนวนะครับ ซื้อมาประมาณ 20 กว่าลำนะครับ แต่ว่าก็ได้คืนหลายเติบอยู่นี่ครับ อ้อยคั้นน้ำ อ้อยน้ำคั้นนะครับ ที่เขาขายนำถนนนะครับ ไอ้ขวดละ 20 บาท 10 บาทจังซี่นะครับ อันนี้จะไปปลูกอยู่พุ้นละครับ ทางป่ามันนะครับเด้อ อันนี้เขาก็สิพลิกแพลงให้เป็นไอ้บ่อกระจับ เลี้ยงปลา ปลูกกระท่อมนะครับ ให้มันเต็มพื้นที่ อันนั้นก็เดี๋ยวไว้เฮ็ดนานะครับ ข้างหลังครึ่งหนึ่งนะครับ เอาไว้เฮ็ดนา นี่ครับ ก็เป็นอ้อย อ้อยคั้นน้ำก็ได้หลายเติบอยู่ครับ เห็นปะ อันนี้เขาก็สิเฮ็ดเป็นคูนะครับ ได้คูให้มันมาถึงกับกอไผ่เลย นี่สิแต่งขึ้นมาให้มันเสมอกันเบิดนะครับ อันนี้เพิ่นก็ปลูกบักถั่วคลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นคู รถไถนารถหยังแล่นได้คือเก่านะครับ <coughs> เฮ็ดเป็นคูฮอดนี่แหละ ให้มันเป็นคูแนวเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นคูส่ำกันเลย นี่ ก็สิถมฮอดกอไผ่แหละครับ ถมขึ้นมา ให้มันเริ่มมาหากันนะครับ นี่ก็เป็นคิวปลูกกระท่อม ตรงกลางเขาก็สิเป็นไอ้อันนี้นะพี่น้อง เป็นเลี้ยงกระจับไปนะครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเฮ็ดนาได้เบิด เอิ้นหมาออกมาเร็ว นี่ครับ ตรงนี้เขาก็สิเป็นคิวปลูกกระท่อม ทางนี้ก็ปลูกกระท่อมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ 100 กว่าต้น แล้วก็สิเฮ็ดเป็นสองบ่อนะครับเด้อ ต้นนี้ ทำเป็นสองบ่อเลยนะครับ เอิ้นหมามาเร็ว แก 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 ไปอุ้มมันไว้เร็ว แกออกไปเร็ว ไปพาไปกระท่อมนาเร็ว ไป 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 ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องทางย่างได้คือเก่านะครับ มันสิเป็นสองบิ่งนะครับเด้อ สองงาน สองไฮ่ สองลูก เป็นสระสองลูก สองบิ่งนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นถนนย่างได้นะครับ บักถั่วเกิดไปละมิตร บักแตงโมอ่อนบ่นี่ ฮะ บักแตงโมอ่อนบ่ กับบักถั่วพุ่มบ่นี่ มันเป็นโรคบ่ล่ะนี่ บักถั่วอยู่ฝั่งพุ้นติ นี่ครับ เฮ็ดบ่อกระจับแบบเป็นกิจลักษณะดีๆ เลยนะครับ พี่น้องเด้อ นี่ต้นนี้ เพราะว่าบ่อกระจับนะครับ มันเป็นพืชเฮาควรอนุรักษ์ไว้นะครับเด้อ ต้องอนุรักษ์เลยล่ะครับ อันนั้นก็สิเป็นอีกไฮ่หนึ่งนะครับ ที่ผมเฮ็ดนี่คือสามารถเฮ็ดนาได้พร้อมนะครับ มันบ่ลึกจนเกินไปนะครับ เฮาสามารถเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาได้พร้อมนะครับ บ่แม่นว่าผมสิขุดให้มันเป็นสระลูกลึกนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถเลี้ยงกระจับก็ได้ เฮ็ดนาก็ได้ เลี้ยงปลาก็ได้นะครับ ก็คือเฮ็ดพอกระเทินนะครับเด้อ ตรงนี้ ก็คือประโยชน์ได้ทุกรูปแบบนะครับ ที่ผมลอกขึ้นมานี่ แล้วขอบสระเฮาก็สิเป็นไอ้ปลูกกระท่อม ฮะ น้ำมันหลายแล้ว เปิดลูกโคตรลมบัดว่า น้ำมันซึมเข้ามาเลิกเติบเลยเนาะ เปิดโคตรลมเลยว่ะ น้ำมันซึมมาหลายพี่น้อง มันปลูกหยังก็งามนะอยู่นี่นะ เบิ่งรถแม็คโครนมน้ำนมน้ำ ข้างล่างมีแต่น้ำนะครับเด้อ เจาะพอ 5 เมตรได้น้ำออกเลยนะ <laughs> ทางพุ่นยังแตะบ่ได้เลยทางพุ่น ยืนได้บ่บุเม็ด จักสิยืนได้บ่ยืนได้วะ ขนาดที่ปล่อยให้มันแห้งเด้อเนาะ แค่ เอ้ย เอ้ย ไฮ่ใหญ่เติบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไร่เลยนะครับ ไร่กว่าเลยนะครับ ตัวนี้ ลอกใหม่เบิดนะครับ อันนี้ถ่ายตอนให้พี่น้องเฮาเริ่มต้นเบิ่งก่อนนะครับเด้อ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแต่นาน่ะ คือสิบ่ค่อยเกิดประโยชน์หลายดอกพี่น้อง เฮาก็มีแต่เฮ็ดนากินข้าวซื่อเนาะ แต่ว่าเฮาก็พลิกโฉมนะครับ ให้มัน two in one ไปเลยนะครับ three in one ไปเลย คือเฮ็ดนาก็ได้นะครับ เลี้ยงกระจับก็ได้ เลี้ยงปลาก็ได้นะครับ บัดทีนี้ขอบไฮ่นาเฮาก็สามารถปลูกต้นไม้ได้พร้อมนะครับ ผู้ใดอยากปลูกหยังก็ปลูกได้นะครับ อย่างที่ปลูก ผมสิปลูกกระท่อมนะครับ ทดลองเบิ่งว่ามันสิติดบ่นะครับ แต่ว่าสิติดแท้แน่นอนล่ะครับ เพราะมันซุ่มอยู่ ถ้ามันบ่ประสบผลสำเร็จ เฮาก็เอาไม้ยืนต้นอย่างพวกยางนาหรือว่าพะยูงนะครับ ทดแทน ก็คือขอบไฮ่นาเฮาก็สิมีต้นไม้ ในไฮ่นาเฮาก็สิมีนะครับ ปลูกพืช หลังจากฤดูการทำนา ถ้าเฮาอยากเฮ็ดนา เฮาก็สามารถเฮ็ดได้นะครับเด้อ อันนี้ก็สิจ่งไว้เฮ็ดนานะครับ น้อยเดียวส่ำนี้ล่ะ นอกนั้นเฮาก็เป็นต้นไม้ต้นไหลนะครับ ทั่วทีปทั่วแดนเลย อันนี้ก็หลังจากเกี่ยวข้าวเฮาก็ปลูกเนี่ย บักแตงโม บักถั่ว ที่เฮาเคยปลูกให้พี่น้องเฮาเห็นแหละครับ เอา คือว่ากุญแจอยู่พุ้น อยู่นำอ้ายติ เออ มาพี้ อันนี้ก็รถแม็คโคร ช่างโก้แม็คโครนะครับเด้อ เสร็จแล้วบ่ <laughs> 4 โมงแลงแล้ว ก็คือลอกหน้าดินแหละพี่น้อง เฮาลอกหน้าดินแล้วก็เฮ็ดให้มันเรียบๆ นะครับ แล้วจะได้เอา นี่แหละ จะได้เอาน้ำลงนะครับ น้ำก็มาทั้งสองทางเลยครับ ก็สิต่อท่อ PVC มาจากนี่แหละ ต่ออันนั้นไปมิด ต่อบาดาลไป เอา โอ้ย มันจะได้สูบเด้อ ท่อเกลียวนิ้วครึ่ง เกลียวในซื่อๆ นะ อันเดียวซั่นตั๊ว กับกาว กับกาวอันหนึ่ง กับน็อตแฉกอันหนึ่งเด้อ กับแฉกสองอันก็ได้ น็อตแฉกสั้น นี่ครับ ถ่ายตอนอันนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ ตอนก่อนลงมือทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันแล้วพุ่นละ อันอ้อยนั่นแตนนะครับพี่น้อง มันตัดบ่ได้ <coughs> พุ่นละ มื้ออื่นพุ่นละพี่น้อง จั่งสิเป็นรูปเป็นร่างนะครับเด้อ ตัวนี้ก็เพิ่งลงมือเฮ็ดนะครับ แต่ว่าอีกคลองหนึ่งก็แล้วๆ นะครับ ตัวนั้นก็เป็นคลองน้ำไหลซื่อๆ ดอกพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันไหลเข้าไฮ่เฮานะครับ มันท่วมมันผมเบิดเลยนะครับ พวกไฮ่มันผม ก็เลยเฮ็ดเป็นคลองให้น้ำไหลอย่างดีนะครับ มีหนูบ่ คือว่าขุดหนูไปขั่วแหน่ ขุดหนูเบิ่งเปียง ครับ บรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ นี่นะครับ กะหัวแต่เฮ็ดได้บ่ถึง ทันถึงชั่วโมงดอกครับ นี่ก็ได้ เพราะว่ากะหัวแต่มาจากคลองบางหันนะครับ ตัวนั้นก็ 1 วันครึ่งนะครับ คลองใส่ไก่ แล้วก็มานี่ มื้ออื่นก็คิดว่ากะเกือบแล้วอยู่ ประมาณมื้อครึ่งกันนะครับ ลอกไฮ่นา เฮ็ดเป็นหม่องไอ้เลี้ยงกระจับของเฮานะครับ แล้วก็ปลูกกระท่อม สิปลูก เตรียมต้นไว้เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมต้นของเฮาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่สิเฮ็ดบ่อแล้ว แล้วก็สิปลูกเลยนะครับ คูนี่ก็สิเพียงกันนี่แหละครับพี่น้อง คูก็คือเอามาใช้ประโยชน์ปลูกต้นไม้ต้นไหลนะครับเด้อ ตรงนี้ นี่ครับ ถ่ายก่อน แล้วก็หลังนะครับ แล้วก็จะได้เห็นย้อนหลังในละอีกปี 2 ปี 3 ปีนะครับ ว่าพื้นที่หม่องนี้มันเป็นอีหยังแต่ก่อนนะครับ เป็นไฮ่นาเฮาแหละครับ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดนาได้คือเก่าเด้อครับเด้อ หม่องนี้ ตรงนี้เฮ็ดนาได้คือเก่า สิพลิกแพลงเฮ็ดหยังก็ได้นะครับ ถ้ามันเป็นพื้นที่พอกระเทินหรือว่าเลิกพอสมควรนะครับ ก็คือเลี้ยงปลาก็ได้ สูบน้ำลงไป เฮาก็เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ ส่วนอ้อยนี่ก็สิเอาไปปลูกนะครับเด้อ เอาไปปลูกหม่องพุ้นละ ที่ว่ากำลังขุดเสร็จมื้อนี้แหละครับ อ้อยคั้นน้ำนะครับเด้อ ขยายออกไปเรื่อยๆ นะครับ ฝนลงนี่ครับ ฝนกำลังตั้งเค้ามาแล้ว ก็สิ ได้ไถฮุดแล้วก็สิได้ยกร่องปลูก คือจั่งมันนั่นแหละพี่น้อง ปลูก ใส่คนปลูกเอานี่แหละ อ้อยคั้นน้ำ อันนี้บ่ได้ดูแลหยังเลยเด้อครับนี่ นี่ หวานดีดีครับตัวนี้ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้บำรุงหยังจักอย่างนะครับ ก็สิปลูกเอาแนวอีกนะครับเด้อนี่ ปลูกเอาแนวอีก ก็คือสามารถมัดหนึ่งก็คั้นน้ำได้บักหลายเลยนะครับ ถ้าเฮาหลายๆ ผมสิออกเครื่องคั้นน้ำเลยนะครับ บ่กี่บาทดอก ประมาณ 8,000 หรือเท่าใดนะพี่น้อง มันยังถูกลงเรื่อยๆนะครับ แนวคั้นมัน ถ้าเฮามีหลายๆ เฮาก็สิคั้นน้ำขายพร้อมนะครับ แพ็คเป็นแบรนด์ของสวนเฮาเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็กำลังเริ่มขยายพันธุ์ ปีหน้าก็สิหลายขึ้นเรื่อยนะครับ หม่องใดดินซุ่มๆนะครับ เฮาต้องปลูกไว้เลยนะครับ สำหรับอ้อยคั้นน้ำ หม่องใดดินซุ่มน้ำขังนะครับ ปลูกไว้อย่างดีเลยครับ มันจะขึ้นดีนะครับ โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาติดตามเบิ่งอีกนะครับ ว่ามันจะเป็นรูปลักษณะแบบใดนะครับ ตั้งแต่พู้นละ ขั้นตอนการปลูกกระท่อมพร้อมพู้นละพี่น้องเด้อ สิถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ พื้นที่หม่องนี้พี่น้องเห็นหลายรอบหลายเท่าแล้ว แต่ว่าเฮาสิอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เนี่ย โอเคนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ